โอ้ อุ้ย หล่นไปข้างนอกเลยว่ะ อ้าว โอ้ เบิ่งพี่น้อง น้ำลายแตก เดี๋ยวเราสิไปกินกันละ บ่ไหวละ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาพ้อกับเนยกินนัว มื้อนี้เราสิมา ตำหรือยำหอยแครงใส่หมูยอนำ นี่คือวัตถุดิบของเรา บักพริก แล้วก็กระเทียม ผักหอมเปรย์หรือผักชีไปเรื่อย แล้วก็หอมหัวใหญ่ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ที่เด็ดของเราก็คือ หอยแครง หมูยอที่ลวกแล้ว บักนาวขาดบ่ได้ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดก ปลาแดกแม่บุญล้ำแซ่บสุดแล้ว น้ำตาลผงชูรสส่ำนั้นล่ะ มา แล้วก็สิมาใส่ บักพริก แล้วก็กระเทียมโรโด เอาเผ็ดบ่
เผ็ด
เอาเผ็ดเด้อ ใส่ไปเลย บอกเลย ใส่กระเทียมจัก3 กีบพอ เอาเผ็ดอีหลีเด้ ถามเอาเด้อ มาใส่น้ำตาลปี๊บต่อ อุ้ยหลายบ่หลายโพดบ่
มักหวานหวานเดะ
น้ำตาลอีกจักหน่อย แบบบ่ต้องสืบเลยอะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่อะ บ่ว่าทันได้แกะถุงอะ <laughs> บ่ต้องสืบเลย ใส่จักหน่อยแต่ พอแล้ว ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลา น้ำปลา ปลาไม่บอก เพราะว่า เขาไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เรา แล้วก็ ละลายน้ำตาลปี๊บก่อน โอเค เขาบีบบักนาว บักนาวนะคะ ใส่บักนาวลงไปเลย บีบไปเลย ผลลง <laughs> ไป เราก็หั่นมาไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้ พอแล้ว อันนี้ก็สิมาใส่ ปลาร้าแม่บุญล้ำ <laughs> ว่าซ่า ปลาแดก คนได้จักหน่อย ปลาแดกปลาแดก อ้าย นัว จักสักพีหนึ่งก่อนเนาะ ขาดบ่ได้ยำก็ต้องใส่ปลาแดก ซิมก่อน อีกจักหน่อย นางเอกของเราก็คือหอยแครงใส่ลงไปเลย ว้าว มันสิ น้ำมันสิไหลลงไปมันสิแบบ อันนี้คือ ต้องเช็ดพอดี เอาสิโคเล่โคเล่ซื่อๆ เราบ่ต้องตำเด้อค่ะ โคเล่โคเล่ซื่อๆ เห็นปะ ให้มันเข้า เนื้อ ต่อไปนะคะ หมูยอของเราหมูยอเสร็จกำลังฮิตเลยตอนนี้หมูยอเสร็จ สี่ หอมใหญ่ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เอาใส่นิดนึง พอเป็นพิธี ปึ๊บ มาเบิ่งมาเบิ่ง เดี๋ยวข้าสิมาเท โอ้ อุ้ย หล่นไปข้างนอกเลยว่ะ ป๊าด ป๊าด ได้หลายว่ะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง น้ำลายแตก เดี๋ยวเราสิไปกินกันละ บ่ไหวละ ไอ้คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดไอ้นี่เด้อจ้ะ เฮ็ดยำหอยแครงกับหมูยอเส้นที่เขากำลังเฮ็ดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อจ้ะ วันนี้ก็ไปแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวกลับไปพ้อกันคลิปกินคลิปหน้าเด้อจ้ะ บาย